สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ครับ พบกันเป็นประจำกับผมคิดต่างอย่างปราดในรายการโคมส่องเท้านะครับ และวันนี้นะครับเป็นวันอังคารที่ 10 กรกฎาคมปี 2561 ผมอยากจะมาแบ่งปันต่อเนื่องในเรื่องอำนาจของลิ้น ซึ่งในตอนนี้อยากจะให้ชื่อว่า 10 คำพูดที่ควรพูดให้ติดปาก ฉบับ พนักงานออฟฟิศนะครับ ผมได้ไปค้นข้อมูลในเว็บไซต์ ของเจาะใจออนไลน์ .com นะครับ และได้อ่านบทความเกี่ยวกับเรื่องคำพูดที่ควรพูดให้ติดปาก โดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศ ก็อ่านเสร็จแล้วก็รู้สึกว่า เป็นประโยชน์อย่างมาก จึงอยากจะนำแบ่งปันนะครับให้กับ เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องคริสเตียนนะครับ เราจะไปดูในเว็บไซต์ร่วมกันครับ ในเว็บไซต์นะครับก็ได้เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจนะครับ บอกว่าการสื่อสารที่ดีเป็นหนึ่งในปัจจัย ที่ทำให้งานสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมจะยิ่งเพิ่มบรรยากาศการทำงานที่ดีสร้างความราบรื่น และสร้างมิตรภาพในออฟฟิศให้แน่นแฟ้นขึ้น ลองไปดูว่า10คำพูดที่หนุ่มสาวชาวออฟฟิศ ควรจะพูดให้ติดปากนั้น มีอะไรบ้าง คำแรกนะครับคือคำว่า ขอบคุณ คำขอบคุณเป็นมารยาทที่ดีที่ใช้พูดกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าเขา จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเขาเป็นหนึ่งในบุคลากรที่ทำให้ โปรเจกต์หรือโครงการลุล่วงไปได้ การกล่าวคำว่าขอบคุณแสดงถึงการเห็นความ พยายามและความตั้งใจของบุคคลดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นคำที่ใช้ตอบรับคำชมเชย หรือรางวัลที่คุณได้รับหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากงานอีกด้วย คำขอบคุณสะท้อนถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เราต้องฝึกพูดให้ติดปากนะครับ เพราะว่าคำว่าขอบคุณนั้น ผู้ได้ยินได้ฟังก็จะมีความรู้สึก เหมือนกับน้ำทิพย์จะลงจิตใจของผู้ ที่ได้ยินได้ฟังด้วย และการขอบคุณนั้น ก็เป็นเสน่ห์ของผู้ที่พูดเช่นเดียวกัน คำที่สองนะครับ คือคำว่าขอโทษ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่องโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีม มันจะต้องมีสักครั้งหรืออาจจะหลายครั้ง ที่บางอย่างไม่เป็นไปตาม ที่เรานั้น คาดคิดเอาไว้ ก่อนจะดำเนินแผนสำรองต่อไปให้กล่าวคำว่าขอโทษ เพื่อแสดงถึงการยอมรับความผิดพลาดเป็นคำพูดของ ผู้นำหรือมืออาชีพไม่ใช่พวกที่เอาอีโก้มานำหน้า การขอโทษไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอนะครับแต่เป็นสปิริต เป็นการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในธรรมดา ของ มนุษย์สามัญชนทั่วไปที่ไม่มีใครสมบูรณ์ perfect ทุกเรื่องนะครับคำต่อมาคือคำว่าไม่เป็นไร เช่นเดียวกันเมื่อเพื่อนร่วมงานเกิดทำงานผิดพลาดหรือหมดกำลังใจ ในทางใดทางหนึ่งการกล่าวคำว่าไม่เป็นไรนะเอาใหม่สู้ๆเป็นการแสดงถึงการยอมรับ ในตัวของเพื่อนของเรา และยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของทีม ไม่มีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป การที่เราพูดถึงคำว่าไม่เป็นไรคือการให้โอกาส คนทุกคนต้องการโอกาสครับคนทุกคน ต้องการกำลังใจดังนั้น อย่าคิดว่า ทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย การที่เราพูดคำว่าไม่เป็นไรคือการที่เราให้โอกาสพร้อมที่เขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ อีกคำหนึ่งคือคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมารยาทคนไทยเมื่อเจอหน้ากันก็ควรจะกล่าวคำว่าสวัสดี ทุกเช้า ซึ่งคำนี้มี power เพิ่มคะแนนมิตรภาพให้กับคุณ และคน ที่ได้พบได้เห็นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ แม้จะไม่สนิทกันมากนักแต่การยิ้มทักทายก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัย ไมตรีดีเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ การสวัสดีไปมาลาไหว้เป็นมารยาทของสังคมไทย ดังนั้นอย่ารอให้คนอื่นทักเราก่อนนะครับ เรียนรู้ที่จะทักทายสวัสดีคนอื่นก่อนเสมอการสวัสดีการเริ่มต้นก่อนเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการแสดงออกถึงคนที่มี อีโก้น้อยเป็นคนที่มีภาวะผู้นำที่สูง คำต่อมานะครับ คือคำว่ายอดเยี่ยม สุดยอดทำได้ดีมากๆเมื่อเพื่อนร่วมงานนะครับทำงานได้ลุล่วงถึงเป้าหมายลองกล่าวชมเชย เขาดูสักเล็กน้อย แม้ว่าเพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นคู่แข่งของคุณก็ตาม นี่แสดงถึงความใจกว้าง การเปิดรับและมีศรัทธาในความพยายามของเขา ฝึกที่จะชมเชยคนอื่นครับ แม้ว่าเขาอาจจะเป็นคู่แข่ง การที่เราชมเชยไม่เพียงแต่เขามีกำลังใจเราจะได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นด้วย เราจะมีเพื่อนที่รักเรามากขึ้นศัตรูก็จะน้อยลง คำต่อมาคือคำว่าขอความกรุณา หรือคำว่าได้โปรด อย่างที่บอกครับมนุษย์ไม่เคยทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว บางอย่างที่คุณต้องการความช่วยเหลือก็อย่าหน้าบางลองเอ่ยปากลองขอความช่วยเหลือดู คำว่าขอความกรุณาดูสักครั้ง นะครับลองดูครับบางทีผลลัพธ์ ที่ได้อาจจะดีเกินคาดดีเกินกว่าที่เราเองนั้นคิดก็ได้นะครับลองดู การที่เราขอความช่วยเหลือ ไม่เป็นสิ่งที่น่าละอายครับคนที่ ได้ยินได้ฟังเขาก็มีใจที่อยากจะช่วยเราเพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นโดยส่วนใหญ่อยากเป็นผู้ให้อยู่แล้วครับอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราเองนั้นควรจะรู้ คำต่อมาคือคำว่าเราขึ้นชื่อว่าทีม เมื่อเกิดความสำเร็จใดๆก็ตามจงเปลี่ยนสรรพนามจากฉัน หรือจากคำว่า คุณ ลองมาเปลี่ยนเป็นคำว่าเราหรือพวกเราดูสิครับ นั่นหมายถึงการเป็นคนรู้จักให้เครดิตผู้อื่น และเห็นความสำคัญของ ส่วนรวมไม่ใช่สักแต่ว่าทำงานเอาหน้า ทีมสำคัญมากครับดังนั้นพยายามพูดให้บ่อยคำว่าเราพวกเรางานนี้สำเร็จได้เพราะพวกเราทุกคน งานนี้สำเร็จได้เพราะว่าพวกเราเพราะทีมเรา อย่าบอกว่างานนี้สำเร็จได้เพราะว่าฝีมือของเรา คนเดียวฝีมือของผมฝีมือของฉัน เปลี่ยนครับ พวกเราทุกคนมีส่วนร่วมงานนี้จะไม่สามารถสำเร็จได้เลยถ้าพวกเราทุกคนไม่ได้มีส่วนร่วมฝึกให้ชินนะครับ คำต่อมาคุณคิดว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง โปรเจกต์นี้ งานนี้โครงการนี้ เป็นอย่างไรบ้าง นี่คือประโยคคำถามเพื่อใช้ถามความคิดเห็นเพื่อนร่วมงานก่อนลงมติใดๆบทสรุปที่ดี ไม่ได้เกิดจากการคิดเพียงหัวเดียว หรือคิดเพียงคนเดียว มันควรจะมาจากการฟังเหตุผลของเพื่อนร่วมทีมทุกคน และก็นำมาพิจารณา ไม่ทราบว่าคุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณมีมุมมองอย่างไรบ้างครับกับโครงการนี้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับโปรเจกต์นี้กับไอเดียแบบนี้ลองฝึกให้ชินนะครับแล้วเราจะ ได้เพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้นเราจะได้มิตรภาพมากยิ่งขึ้น คำต่อมานะครับคุณต้องการให้ช่วยเหลืออะไรไหม อย่าเอาตัวรอดคนเดียวจง ระลึกไว้เสมอว่าความสำเร็จ เหมือนเราพายเรือไปถึงฝั่ง ทุกคนในเรือ ต้องช่วยเหลือกันหากใครคนใดคนหนึ่งเริ่มที่จะตันเริ่มที่จะอ่อนแรง ลองเอ่ยปาก ช่วยเขาสักครั้งนะครับบางที เขาคนนี้ก็จะเป็นฝีพายชั้นดีให้กับคุณในอนาคต ลองเสนอตัวครับ จิตสาธารณะสำคัญมาก จิตใจของผู้ให้ย่อมสง่างามกว่าผู้รับ ลองถามเขาครับว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมมีอะไรให้ผมรับใช้ไม่มีอะไรให้ฉันรับใช้มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าเป็นคำพูดที่แสดงถึงการอาสาตัวจิตสาธารณะแสดงออกถึงการที่เป็นผู้ให้นะครับคำต่อมานะครับ คือคำว่าพวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เป็นประโยคแห่งความอบอุ่นสื่อให้เห็นว่ามิตรภาพในออฟฟิศนั้น เป็นการเกื้อกูลกันจริงๆ จงทำงานให้ออกมาดีที่สุด แม้ผลจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าพวกคุณรักกันพวกคุณจะอยู่เคียงข้างกันเสมอในทุกบริบท นะครับอย่าลืมที่จะสื่อสารนะครับว่าเราจะไม่ทอดทิ้งเขาพวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณผมจะอยู่เคียงข้างคุณงานนี้เราจะอยู่เคียงข้างกันและกันเราจะไม่ทอดทิ้งกัน นี่คือคำพูดที่ควรพูดให้ติดปากนะครับในออฟฟิศในสถานที่ทำงาน หรือว่าในสังคมที่เราคบหาสมาคมกันอยู่ พระวจนะพระเจ้า มี ทัศนคติอย่างไรเกี่ยวกับ การที่เรานั้นแสดงออกกับคนรอบข้างเรามาดูด้วยกันครับ ในพระวจนะพระเจ้านะครับพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อที่12ได้บันทึกเอาไว้ว่าจงปฏิบัติ ต่อผู้อื่น อย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ตอนนี้เป็นตอนที่ดีมากครับ พระวจนะตอนนี้ได้บอกว่าถ้าอยากได้รอยยิ้มเริ่มต้นให้รอยยิ้มสิครับ อยากได้ความรักเริ่มต้นปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความรัก อยากได้ความจริงใจเริ่มต้นปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ พระคัมภีร์บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่าน เป็นความจริงเป็นสัจธรรมที่แท้แน่นอนถ้าเราอยากได้กำลังใจเริ่มต้นให้กำลังใจสิครับอยากได้การทักทายเริ่มต้นทักทายอยากได้คำสวัสดีเริ่มต้นสวัสดีอยากได้คำขอบคุณเริ่มต้นขอบคุณสิครับ อย่าเรียกร้องจากคนอื่นก่อนเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ถ้าเราอยากได้ สิ่งใดจากคนรอบข้างอย่าเรียกร้องจากคนรอบข้างก่อนให้เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเอเมนไหมครับหวังว่าพี่น้อง จะเรียนรู้หลักการในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องคำพูดที่ควร เอาไปใช้ในออฟฟิศในชุมชนในที่ทำงานในสังคมของเรารอบข้างอย่าลืมเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนทุกครั้งอย่าคาดหวังจากคนอื่น นะครับอย่าคาดหวังจากผู้อื่นก่อนให้เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะครับให้ท่านเป็นคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยคำพูดที่เป็นสุขวาทะเต็มไปด้วยพลังผู้คนได้ยินได้ฟังแล้วเขาเมตตาเขารักเขาเอ็นดูเรามากยิ่งขึ้น ขอให้ตลอดทั้งวันนี้พี่น้องรับพระพรที่มาจาก พระเจ้านะครับหากพี่น้องฟังแล้วได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้ และพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ